ตัวหนึ่ง
Precision is a thief's best tool.
เยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะจุกน้องเจ็บเยอะเจ็บเยอะ
ผู้หญิงจะตายผู้หญิงจะตาย
ตายหนึ่ง
Already
ตายจะตายหนึ่งจะตายหนึ่งจะตายหนึ่งไอ้ที่นี่จะตาย
ตาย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 หนึ่ง double kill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  ของจริงของจริงพี่ของจริง
your name.
สาย support กันไหมเนี่ย
ตายตายหนึ่งตายหมดตายหมดโอ้โหทั้งตี้ไอ้เหี้ยพี่ไม่ลงหลังหลังหลังจุกเราจุกหลัง
ขวา โดนตาย
สวย ไอ้เอาดิทำแข่งกูทำแข่งอันนี้จริงพี่ทำจริงพี่ทำจริงพี่ทำแข่งจริง
ตายสอง
Beauty under fire.
พี่เจ็บพี่เจ็บเจ็บล้มหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง มาดิมึงคิดว่ากูเก่งนี่อย่างเดียวเหรอวะไอ้เหี้ย
ตาย
มึงคิดว่า กูเก่งแต่ยิงเหรออย่างเดียวเหรอวะ
Look at that shine.
จุกเอาจุกเอาจุกเอาพี่ยิงให้พี่พี่ครบพี่ยิงให้สวยสวยน้องสวยไอ้เหี้ยทำทีมแข่ง
ไม่แต่เกมแรกๆเราก็โหดอย่างนี้นะพี่ แรกเราก็โดน
แล้วหลังแล้วโดนตบเป็นขี้
หลังๆก็โดน
นี่คืออะไรอ่ะ บายโอ้โหตัง สภาพตังไม่มีเลยเฮ้ยจะเกาะ
เจอคนหนึ่งคน
จะไหนจะไหน
คนหนึ่งทางผม
มึงอยู่ไหนวะ ไอ้ยังมึงอยู่ไกลจังไงจุก
I guess you can have some of the loot.
ไอ้จุกมึงอยู่ไกลเกินน้อง
โดนโถมพี่โดนโถม
โอ้ยเหี้ยเป็นล้านเลยจุกไอ้จุกเป็นล้านเลยหนีมา
Not bad.
หนีอยู่หนีอยู่
ไอ้เหี้ยกี่ตี้เนี่ย
ไม่รู้ตอนแรกเห็นตีเดียว ตัวหนึ่ง
Precision is a thief's best tool.
เจ็บเยอะเจ็บเยอะ เจ็บเยอะเจ็บเยอะจุกน้องเจ็บเยอะเจ็บเยอะ
ผู้หญิงจะตายผู้หญิงจะตาย
ตาย หนึ่ง
I've already forgotten your name. Fools die young.
เออ จุกพี่ยิงรัวพี่ยิงรัวพี่ยิงรัวพี่ยิงมันรัว
ตายจะตายหนึ่งจะตายหนึ่งจะตายหนึ่งไอ้ที่นี่จะตาย
ตาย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 หนึ่ง
Forgotten your name.
double kill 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 ของจริงของจริงพี่ของจริง
ไอ้นี่ตายแล้ว สาย support กันไหมเนี่ย
ตายตายหนึ่งตายหมดตายหมดโอ้โหทั้งตี้ไอ้เหี้ยพี่ไม่ลงหลังหลังหลังจุกเราจุกหลัง
Oh, I hit your head.
แต่เป็นหนึ่งพี่ เจ็บ
Were you using that?
ความปืนอ่ะ ขวา โดนตาย
สวย ไอ้เอาดิทำแข่งกูทำแข่งอันนี้จริงพี่ทำจริงพี่ทำจริงพี่ทำแข่งจริง เปิดมาถึงยังเดือดอ่ะเปิดมาถึงก็เอาเลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรตึงอ่ะ แต่ไม่ได้แอคเนาะ มีดาบไปเต็มเลย
พี่ทีพี่ทีพี่ทีหลัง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 เก้าสิบเก้าสิบ สองตีสองตีบวกกันอยู่
เฮ้ยไปก่อนได้ปะไอ้มึงสู้ไปก่อนดิมึงสู้ไปก่อนดิมึงสู้ไปก่อนดิ
ริมผา ริมผาริมผา มีเกาะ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 ท้องมีเกาะท้อง
เฮ้ยเอาจริงเอาจริงเอาจริงไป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 เร็วไปเร็วไปเร็ว
เออ มีเกาะท้องผมยิงเกาะแตกตายหนึ่ง
สวยสวยสวยพี่ยิงไกลให้พี่ยิงไกลให้พี่ยิงไกลให้
เกาะท้องสองตัว
Their healing may be green.
ล้มหนึ่งล้ม หนึ่งล้มหนึ่ง
You're more valuable dead.
เหลือตัวหนึ่งเหลือ ตัวหนึ่ง
I can't believe I didn't see them coming!
ล้มสองล้มสอง
Not the first, not the last.
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มตาย
หมดไอ้เหี้ยไอ้จุกพี่เล่นข้างนอกมึงเล่นข้างในไอ้เหี้ยทีมโคตร work ไอ้เหี้ยอันนี้จริงอันนี้จริง work จริง
คือแบบผมผมเป็นตัวเป็นตัว sup ที่แบบแทงโหดเกินเนี่ยแบบโหดเกินไว้แบบ
ไม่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 พี่พี่พี่ของจริงพี่คนเดียวพี่คนเดียวจุกจุกขอร้อง ไอ้ที่นี่เอาเอาดีเข้าตัวหมดเลยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ ต้องไม่ล่าเข้าหัวเว้ยไอ้จุก แต่พี่อยากได้แลกเกาะทองก่อนน่ะไม่มีเกาะทองเลยอ่ะ
เนี่ยฟาร์มคนนี่ไงพี่
ไม่ใช่ฟาร์มคนเว้ยมันจะไม่มี ที่ drop เลยเหรอเฮ้ยจุกแบงหน้านี่จุกมาตรงนี้จุก
ตามพี่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละพี่ไปไหนอะ
กดผิดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ได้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 โป้ง
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่แหละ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 เอาเอาเอา
โดนเจ็บเจ็บโป้งตาย
สวยไอ้เหี้ยบนนี้ hunter
Only fools die young.
มีมีเต็มที่เลย
เฮ้ยเพื่อนเราโดนเพื่อนโดน โอ้ยทั้งตีเลยจุกทั้งตีเลย
พวกมันรวมหมด ตัวหนึ่ง
That was nasty.
เจ็บเยอะเจ็บเยอะจุกเจ็บเยอะ พี่ซ้อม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 
Only fools die young.
เอาเอาเอาจุกเอาจุกไอ้จุกโดนจุกโดนพี่พี่ cover พี่ cover หลังหลังเจ็บหลังโดนหลังโดนเยอะหลังโดนเยอะ
ตายหนึ่ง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 
<laughs> With this rubbish, you jest.
ตายสอง
Beauty under fire.
พี่เจ็บพี่เจ็บเจ็บล้มหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง
Shame. I thought you'd be more interesting.
ไกลไกลไกลไอ้เหี้ยหมดมาดิไอ้เหี้ยเอาเราไม่ลงอ่ะ
<laughs>
พี่ลืมไปแล้วว่า airdrop อยู่ไหนวะ
ผมว่าตอน ไม่ตอนตอนเกมแรกมันเราเราก็เล่นโหดเฮ้ยนั่นน่ะ
เฮ้ยจุกเยอะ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 ไอ้เหี้ย พี่โดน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 โอ้โหจุกอีกหลายตีเลยจุกหลายตีเลย
นี่ใครวะเนี่ย กอแตกกอแตกกอกอท้องแตกกอท้องแตก
หลายตีเลยหลายตีเลยหลายตีเลยจุกใจเย็น อันนี้พี่พูดพี่พูดอะไรมึงใจเย็นไว้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ล้มหนึ่ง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 
Already forgotten your name. Look at that shine.
จุกหลายตี้จุกน้องหลายตี้
ไม่ผมช่วยเพื่อนไงผมช่วยเพื่อนอยู่ไงเพื่อนผมบอกไง ตายหนึ่ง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 
That was nasty. For you.
มาดิ
Oh,
มาดิโดนห่อกูเหรอไอ้สัตว์นี่ไงไอ้นี่
สวยจุกจุกข้างบนข้างบนอีก ข้างบนอีกข้างบน
Only fools die young.
มีอีก
แหม
Precision is a thief's best tool.
กระโดดคว้า ตู้โอ้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มสองล้มสองเลยจุกล้มสองเลยล้มสองเลย เหลือซ่อมเหลือซ่อมเหลือตัวเดียวจุกแทงจุกแทงจุกแทงพี่ยิงให้จุกแทงจุกแทง
Look at that shine.
เนี่ยผมไล่มันอยู่ ตาย
ไอ้
I thought you'd be more interesting.
ไอ้เหี้ยพี่ไม่มียาเกาะ เดี๋ยวละ เอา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 จุกเอาจุก
นี่หน้าผมแต่ตัวหนึ่งเนี่ยที่ยืนอ่ะโดนตัวแตกเบา
จุกเอาจุกเอาจุกขันตายล้ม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 สวยน้องพี่ซ่อม
ตาย
พี่ซ่อมพี่ซ่อมพี่ซ่อม
Now we're talking.
ไปแล้ว
เพื่อเราเพื่อเราเข้าเยอะเกินเพื่อเราเข้าเยอะเกินตายหนึ่ง
ตาย
หลัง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 อีกหลายตีหนึ่ง
ตายโดนปืนกูไอ้สัตว์
ล้มจุกจุกระวังใกล้ไปแล้วจุกใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วน้องใกล้ไป
เฮ้ย
แล้ว
Look at that shine.
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
Huh? Someone's angry at me.
มาดิ มาดิมึงคิดว่ากูเก่งนี่อย่างเดียวเหรอวะไอ้เหี้ย
ตาย
มึงคิดว่า กูเก่งแต่ยิงเหรออย่างเดียวเหรอวะเฮ้ยพวกเราโดนไอ้จุกพวกเราโดน
Look at that shine.
ไปไปไปเลย ผมเพื่อนกอดทองพี่
พวกเราโดนพวกเราโดนพวกเราโดนไม่หยุดพวกเราโดนไม่หยุด จุกเอาจุกเอาจุกเอาพี่ยิงให้พี่พี่คบยิงให้สวยสวยน้องสวย มาดิ
This junk can't
ไอ้เหี้ยทำทีมแข่ง
ไม่แต่เกมแรกๆเราก็โหดอย่างนี้นะพี่ แรกเราก็โดน
แล้วหลังแล้วโดนตบเป็นขี้
หลังๆก็โดน พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วโดนที่ผายเลยนะ ไปเพื่อนโดน
ดึง ไปโดนไหน ลองไป
นี่ตีนี่ตีหนึ่งพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ว้า
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Only fools die young. Now we're talking. Only fools die young.
พี่เข้าเข้าหลังเต็มแล้วนะ
I've already forgotten your name.
ตายหนึ่งข้างหลังตายหนึ่ง
Oh, I you're
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายเยอะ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 ไอ้เยอะตายเยอะ
good. Were you using that?
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
Precision is a thief's best tool.
อุ้ย อุ้ย ที่นี่อุ้ยที่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่จุกยิงอยู่พี่ยิงอยู่เอาเลยเอาเลย
It looks much better like
สู้เลย
ผมไม่มี
this.
อย่ายอมอย่ากลัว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 
ผมไม่มีดาบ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 ดาบผมต้องซ่อมพี่
ไหนวะ
ตายหนึ่ง ติดเราพี่
มันมาดิเหี้ย
ตาย พี่โคตรโคตรคนแม่นปืนอะผมอะ
ไอ้จุกไอ้จุกไอ้ ไอ้จุกเอกไอ้จุก
It looks much better like this.
เอก
ผมต้องซ่อมปืนพี่ผมต้องซ่อมปืนผมต้องเติม
นี่หนึ่งจุก
เตรียมเล่นปืนอยู่ผมไม่เข้าผมไม่เข้าขวาไม่ขวาขวาลุดขวาลุดขวาลุดคอแตกคอแตกคอแตก
เอาก่อนมึงเอาไปก่อนมึงเอาไปก่อนมึงเอาไปก่อนกูมีที่ซ่อมหาที่ซ่อมก่อน พี่โดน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 ไอ้นี่มันล้วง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 มันเอาจริงมันเอา
โดน
จริงมันเอาจริงมันเอาจริงมา
Look at that shine.
ตายหนึ่ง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 ในพี่ไหนวะ
ไม่นิ่ง พี่โดนล้วงไอ้จุกพี่โดนล้วงพี่โดนล้วงสวยสวยสวยจัดสวยจัด
มาช่วยพี่ ตัวตัวมีเกาะ
โอ้ยจะล้มแล้วจะล้มแล้วไอ้เหี้ยมันจะล้มแล้วจุก
Now we're talking.
เฮ้ยกูโดนเออ
ล้มหนึ่ง
You're more valuable. I guess you can have some of the loot.
ผมรับพี่ผมรับพี่ผมรับพี่
ล้ม สอง
You're more valuable.
มาดิ เฮีย ไม่เท่าไหร่เฮีย
ตัวตัวตัวพี่พี่ครับ เอาเพื่อนโดน เอาม่วง
You get it now.
จุกระวังจุกระวังไอ้พี่โดนพี่โดนจุกพี่โดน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 
They'll never see me coming.
ไอ้เหี้ยเยอะจัดจุกเยอะจริงเยอะจริงจุกเยอะจริงไม่หนีไม่หนีไม่หนีอยู่ไม่ได้ไม่หนีอยู่ไม่ได้ไม่หนีเล่น
ไปแล้วพี่
Sturdy again.
ไม่ได้
How luxurious.
ผมไม่ดาบดาบผมพัง
มาขึ้นบนแล้วจุกมัน ขึ้นบนไปคนนึง
Oh, I hit your head. Were you using that?
ตามผมบ้างพี่ตี พี่ตีไปไหนอะ
อยู่ข้างบนหลังคาแล้วไอ้เหี้ยพี่รอพี่รอช่วย support ข้างล่างได้อย่างเดียววะ
ไปละ กูไปละกูไปละ เพื่อนโดนพี่เพื่อนโดนยับ เลย
Oh, I hit your head.
ไหนวะ
Were you using that?
แค่ที่เดิมเลย
พี่ยิงให้อยู่พี่ยิงให้อยู่ไอ้เหี้ยเล่นได้เลยเล่นอย่างฟรีไอ้จุกกูยิงกูยิงอย่างไกลอ่ะ
แล้วพี่คอย แล้วพี่ขอให้ผมหนีอะไรของพี่วะ
Now we're talking.
มาดิเหี้ยเออ
ไหนวะพี่ไม่เห็นนะตรงที่มันเอามึงอ่ะ
นี่นี่ผมฆ่ามันอยู่ เอ้ยเหี้ยมาดิเหี้ย
เห็นแล้วแล้วเห็นหลอดเลือดละ
มาดิสัตว์
โดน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 
เชิงหนาเหรอเชิงหนามึงเชิงหนามึงหืม
โดนอีกโดนอีกโดนอีก สวยจกจกมันกำลังไปเสริมมันกำลังไปเสริมมึง
Look at that shine.
มันเราไปเอามึงอีก
เฮ้ย
น้องน้องไม่ไหวไม่ไหวมึงไม่ไหวจริงมึงไม่ไหวจริงมันเอามึงจริงมาเอามึงจริง
<laughs> ผม ผมไม่มีเกาะ
ไอ้เหี้ยหลังพี่หลังพี่มี
อดีเหี้ย อดีเหี้ย อ ดีเหี้ย
Precision is a thief's best tool.
ตาย
I've already forgotten your name.
ตาย ตายหนึ่ง มาดิ ใครหยุดกูน้องกูได้อะไม่มีอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยล้านศพ พี่
What did I win?
จบไอ้เหี้ยจบ ไอ้เหี้ยชนะเฉย
Oh, can I have two?
<laughs>
โอ้โหใช้เวลาสิบหกนาทีจบเกมไอ้เหี้ย
เหี้ย ใครมาที่หนึ่งNARAKAวะกูถามจริงเหอะ
โอ้โหไอ้จุกสิบเจ็ดตัวค่าสิบเจ็ดตัวอะครับ damage เราสองมือกันหมดอะครับไอ้เหี้ยเกมแรกกูทำทีมจริง พี่ทำทีมจริงแน่จุกอันนี้จริงพี่ซีเรียสเลย
ใครมาที่หนึ่งNARAKAวะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยใครมันโนหนึ่งวัน NARAKA บอกที่ชาวเหรอ ซับมิดไม่ใช่ อับดุลแอนจุก
พี่หมื่น พี่หมื่น
พี่หมื่นเหรอพี่หมื่นไม่ใช่พี่หมื่นจะมาฝึกฝึกฝึกฟันอีกเยอะ ไอ้แค่ของจริงนะ
แต่ว่า ถ้าเราหาได้
พูดอะไร มึงรีบพูดทำไม
<laughs> ถ้าเราเล่นหาได้อีกคนอ่ะพี่อีกคนหนึ่งมันต้องไปเล่นตัวผู้ชายเว้ยแล้วผมไปเล่นแล้วพี่เล่นตัวนั้นแล้วผมเล่นตัวเนี้ย
ใช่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  ถ้าคือชอบคลิปแบบนี้อะเกมใหม่ๆแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมไปเล่นกับน้องจุกก่อนแล้วกัน
Sound muted.
อย่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะกับNARAKA Base Point ไปโหลดเล่นกันได้นะฮะโอ้โหโคตรมันเกมโคตรเดือด See you บ๊ายบายเจอกันนะ